ขยับไปดูเรื่องของการเลือกสวครับคุณผู้ชมครับล่าสุดมีเรื่องของการร้องเรียนเกิดขึ้นนะครับโดยทางทนายตั้มนายษิทราเบี้ยบังเกิดครับวันนี้หอบหลักฐานมาเข้าร้องต่อกกตนะครับให้สอบเรื่องของการฮั้วการเลือกสวระดับจังหวัดครับโดยอ้างว่ามีนักการเมืองในอยู่เบื้องหลังนะครับจ่ายค่าสมัครให้จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆให้หวังให้มาลงคะแนนให้กับคนที่จัดตั้งเอาไว้ครับ ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนำหลักฐานมายื่นร้องเรียนครับ หลังจากพบว่าในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดนั้นมีการฮั้วกันเกิดขึ้นครับ
ฐานที่ได้มานะครับ
เป็น โพย หมายเลข
ใช่ครับ
ของแต่ละกลุ่มแล้วแล้วได้ตามนี้ไหมคะเท่าที่
ได้ครับได้ตามนี้เลยครับคนที่มีเลขอยู่นี้ก็คือสมุทรสาครเข้ารอบทุกคนครับ เลขตัวแรกนะครับถ้าเกิดว่าตัวแรกเนี่ยตกรอบไปก็เลือกตัวที่สองนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ารอบนะครับ จะมีตัวเลขตรงนี้ทุกคนไม่เชื่อไปเช็คดูได้เลยครับไม่มีใครตกเลยครับ
แล้วหลักฐานเรื่องการโอนเงินการจ่ายเงิน
ที่เห็นในมือของทนายตั้มนะครับระบุว่านี่เป็นหลักฐานที่ได้รับมาจากผู้สมัครสวที่ผ่านการคัดเลือกในระดับจังหวัดเป็นโพยที่มีการระบุหมายเลขผู้สมัครของแต่ละกลุ่มชัดเจนครับเพื่อให้มีการเลือกตรงกับเบอร์ที่ถูกจัดวางไว้ทนายตั้มบอกว่าก่อนหน้านี้ได้ลงสมัครสวกลุ่มสิบเจ็ดจังหวัดสมุทรสาครและผ่านมาด้วยคะแนนอันดับหนึ่งครับทำให้รู้ว่าทุกกลุ่มที่ลงสมัครมีคนของพรรคการเมืองเนี่ยสมัครเข้าไปและจะเลือกตามโพย นายษิทรายังยืนยันนะครับว่ามีพยานบุคคลหลายคนทั้งผู้สมัครที่เข้ารอบและตกรอบสามารถยืนยันได้ว่ามีการฮั้วเลือกสวระดับจังหวัดพร้อมกับเปิดเผยว่าในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนั้นมีนักการเมืองอักษรย่อปอปลาอยู่เบื้องหลังการฮั้วโดยจ่ายเงินค่าสมัครและค่าใช้จ่ายในการสมัครให้กับผู้สมัครทุกกลุ่มครับยี่สิบสาขาอาชีพเพื่อให้มาลงคะแนนให้กับผู้สมัครที่ถูกจัดตั้งโดยจ่ายค่าจ้างในระดับอำเภอและระดับจังหวัดอย่างละ หนึ่งหมื่น บาทแบ่งการจ่ายออกเป็นสองครั้งครั้งแรก ห้าพัน บาทและครั้งที่สองเนี่ยก็จะจ่ายอีก ห้าพัน บาทหลังจากที่ลงคะแนนและผู้สมัครจัดตั้งชนะครับ
เนี่ย วันนี้เนี่ยผมก็เลยมาที่กกตนะครับมายื่นหลักฐานต่างๆนะครับว่ามันมีการฮั้วกันยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะต้องพาพยานเข้ามานะครับเท่าที่ผมสอบถามจากกลุ่มจัดตั้งนะครับว่ามันมีนักการเมืองในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยชื่อย่อว่าปอปาแล้วกันนะครับจะเป็นคนสั่งให้ทุกอำเภอนะครับหาคนมาลงสมัครนะครับทุกกลุ่มอาชีพนะครับยังยังดีที่สมุทรสาครเนี่ยกลุ่มของเขาเนี่ยกลุ่มการเมืองเนี่ย เข้ามาได้แค่ มากกว่าครึ่งนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจังหวัดอื่นเนี่ยเท่าที่ทราบนะครับ อย่างจังหวัดทางภาคอีสานเนี่ยเข้ามาเรียกว่าทุกคนเลยนะครับ
ทางทนายตั้มยังยืนยันนะครับว่าการมายื่นหนังสือให้กับกกตวันนี้ไม่กังวลว่าจะแพ้ในระดับประเทศ เพราะได้เปรียบที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่ว่าอยากออกมาเรียกร้องให้กับผู้สมัครน้ำดีคนอื่นๆครับ